เป็นทนายความ ต้องสู้กับคนเลวด้วยกฎหมาย
โอ้ยตะโกนอะไรเสียงดังเนี่ยมีอะไร
ใครก็ไม่รู้เนี่ย
เอา เฮ้ย ยืนทำอะไรเนี่ย เอาเอา มาที่นี่มีอะไร
ก็ มาไล่พวกปล่อยเงินกู้ ออกจากสำนักงานนี้ไง
ฮะเมื่อกี้ว่าอะไรนะไล่ไล่อะไรนะฮะ นี่รู้จักก็เปล่านี่ผมเป็นใครบอกมาดิ
นี่ยอด พี่แยม
เฮ้ยเด็กๆเตรียมออกกำลังกายด้วยมั้ง
จัดให้ชุดใหญ่ๆเลยนะเฮีย
มันแน่นอนอยู่แล้วไอ้น้อง มาคนเดียวด้วย ท่าทางจะห้าวเหลือเกินนะเนี่ย กว่าจะได้หายห้าวแน่มึง ไปไป ไป
เฮีย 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 เฮ้ย
หุย
โอ้เฮีย นี่มีอะไรให้ผมสนุกบ้างเลยอ่ะ
พี่จ๋า อย่าทำอะไรพวกเราเลยนะพี่ เนี่ยอยากได้อะไรอ่ะพี่เอาไปให้หมดเลยดูทรงแล้วอ่ะพวกพี่น่าจะเป็นวิชาชีพเหมือนกันใช่ไหม
วิชาชีพ จะบ้าเหรอ
อุ้ย
นี่เฮียวิน ทนายความสุดหล่อ ส่วนผมแทนคุณมือขวาของทนาย
เออพี่พี่พี่ครับพี่ครับเอ่อระหว่างที่พี่คุยกันนะครับ พี่ช่วยเอากล่องเนี่ยออกจากหัวผมก่อนได้ไหมครับพี่หายใจไม่ออกพี่
โอ้ยระวัง